สมาร์ทโฟนเรือธงของ Samsung ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่คุณอาจจะต้องปรับตัว และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะพลาดไม่ได้ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra จะใช้ชิปเรือธง Exynos สองพันหกร้อย ซึ่งจะเริ่มผลิตในเร็วๆนี้แต่ที่น่าสนใจคือชิปเซตนี้จะถูกผลิตด้วยเทคโนโลยี GAA Gate All Around ระดับ สอง นาโนเมตร ซึ่งเป็นก้าวการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ที่อาจทำให้สมาร์ทโฟนของคุณทำงานได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างมหาศาล แต่ที่น่าสงสัยคือชิปเซตนี้จะสามารถแข่งขันกับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงจะพลาด Samsung ได้นำองค์ประกอบใหม่ Heat Pass Block HPB มาใช้เพื่อระบายความร้อน ซึ่งอาจทำให้ Exynos สองพันหกร้อย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณได้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นการอัปเกรดของแกน ซี พี ยู ที่มีความเร็วสูงขึ้น และชิปประมวลผลกราฟิก Xclipse เก้าร้อยหกสิบ ที่คาดว่าจะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า แต่คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนเรือธงของ Samsung ในอนาคตจะสามารถแข่งขันกับแบรนด์อื่นๆ ได้หรือไม่ อย่าง เมืองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้